สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องลงทุนอะไรดี ช่องที่เราคุยกันเรื่องการเงิน การลงทุนและอนาคตของคุณ วันนี้ผมมีหัวข้อที่สำคัญมาก โดยเฉพาะถ้าคุณยังอายุต่ำกว่า 30 หรือแม้จะเกินแล้วก็ยังไม่สาย 7 กฎการเงินก่อนอายุ 30 ที่จะทำให้คุณมั่งคั่งก่อน 40 พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ 1. เก็บก่อนใช้ไม่ใช่เหลือค่อยเก็บ ไม่สำคัญว่าคุณหาได้เดือนละเท่าไหร่สำคัญคือคุณเก็บได้เท่าไหร่ต่างหาก เริ่มง่ายๆด้วยการหักเงินอัตโนมัติจากเงินเดือน เช่น 20%เข้าไปในกองทุนรวมหรือบัญชีแยกไว้เลย เพราะการออมสม่ำเสมอคือพลังที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ความสามารถในการลงทุนเลยครับ สุดท้าย คนที่มั่งคั่งไม่ใช่เพราะหาเก่ง แต่เพราะเก็บเก่ง อดทน และมีวินัยต่างหาก ถ้าคุณเริ่มต้นเก็บตั้งแต่อายุ 22-23 แค่เดือนละ 2,000 บาท พออายุ 40 คุณอาจมีเงินหลักล้านแบบไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะครับ 2. สร้างหลายแหล่งรายได้ การมีรายได้แค่ทางเดียว เท่ากับความเสี่ยงแบบเต็มๆ คุณอาจเริ่มจากอะไรเล็กๆ เช่นขายของออนไลน์ ปล่อยเช่าทรัพย์ ทำคอนเทนต์บน YouTube หรือ TikTok หรือแม้แต่ลงทุนเล็กๆ เพื่อให้เงินเริ่มทำงานแทนคุณ เพราะล้านแรกยากเสมอ แต่ถ้าคุณผ่านมันไปได้ รายได้เสริมจะกลายเป็นก้อนหิมะที่กลิ้งแล้วโตขึ้นเรื่อยๆครับ และเมื่อคุณมีรายได้หลายทาง ต่อให้มีปัญหาทางใดทางหนึ่ง คุณก็ยังมีช่องทางอื่นประคองชีวิตอยู่ได้อย่างมั่นคง จำไว้ว่า ความมั่นคงทางการเงินไม่ได้มาจากรายได้มาก แต่มาจากรายได้หลายทาง 3. เข้าใจพลังของดอกเบี้ยทบต้น หลายคนมองข้ามเรื่องนี้ ทั้งที่มันคือสูตรลับของคนรวย ยิ่งคุณเริ่มลงทุนเร็วเท่าไหร่ เงินยิ่งโตไวแบบทบต้น ลองใช้กฎ 72 สิครับ เอา 72 หารด้วยผลตอบแทนต่อปี เช่น 72 หาร 9 เท่ากับ 8 หมายความว่าเงินของคุณจะกลายเป็น 2 เท่าในทุก 8 ปี อย่าวอให้พร้อมก่อนค่อยเริ่ม เพราะการเริ่มเร็วเท่ากับได้เปรียบเสมอครับ เงิน 100,000 บาทที่คุณเริ่มตอนอายุ 25 อาจกลายเป็น 400,000 บาทตอนอายุ 41 ถ้าได้ผลตอบแทนเฉลี่ยแค่ 9% ต่อปีเท่านั้นเองครับ ลองนึกภาพว่า ถ้าคุณเริ่มลงทุนทุกเดือนตั้งแต่อายุ 25 โดยไม่หยุดเลย ภายใน 10 ปี คุณอาจมีเงินหลักแสนถึงล้านได้ไม่ยากเลยนะครับ 4. แยกให้ออกระหว่างหนี้ดีกับหนี้เสีย หนี้บัตรเครดิต เท่ากับหนี้เสีย ใช้แล้วหมดไป ไม่มีอะไรกลับมา แถมดอกเบี้ยแพงสุดๆ แต่ถ้าคุณกู้เพื่อซื้อบ้านปล่อยเช่า หรือกู้ทำธุรกิจที่สร้างรายได้ นั่นคือหนี้ดี จงบริหารหนี้ให้เป็น และอย่าลืมว่าดอกเบี้ย 18%ของหนี้บัตรเครดิต เท่ากับคุณกำลังเสียเงินหลักหมื่นต่อปีแบบฟรีๆเลยนะครับ หนี้ดีจะทำให้คุณสร้างทรัพย์สิน ส่วนหนี้เสียจะลากคุณถอยหลัง จงเลือกฝั่งให้ดี การรู้จักใช้เครดิตอย่างมีวินัย ไม่ใช่แค่ช่วยให้คุณไม่เป็นหนี้ แต่ยังช่วยเพิ่มคะแนนเครดิต ให้คุณมีโอกาสขอสินเชื่อดีๆ ได้ในอนาคตด้วยครับ 5. ลงทุนในตัวเองก่อนลงทุนในหุ้น หุ้นอาจให้ผลตอบแทนสูง แต่ไม่มีอะไรจะคุ้มไปกว่าการพัฒนาตัวคุณเอง ลองเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เช่น AI การตลาดออนไลน์ ภาษาอังกฤษ หรือการสื่อสาร รายได้ที่เพิ่มขึ้นจากการอัปเกรดตัวเอง จะช่วยให้คุณมีทุนไปลงทุนอย่างอื่นได้เร็วขึ้นเยอะเลยครับ ความรู้ ทักษะ และประสบการณ์ไม่มีวันติดลบ และให้ผลตอบแทน 100%เสมอ การอ่านหนังสือวันละ 10 หน้า เรียนออนไลน์สัปดาห์ละ 1 คอร์ส หรือแม้แต่เข้าร่วมเวิร์กช็อปเล็กๆ อาจเปลี่ยนรายได้ทั้งชีวิตคุณได้เลยนะครับ จำไว้นะครับ ก่อนจะให้เงินทำงาน อย่าลืมทำให้ตัวคุณมีค่าพอ ที่จะสร้างโอกาสใหม่ๆ ให้กับตัวเองก่อน 6. ใช้ชีวิตให้ต่ำกว่ารายได้ คุณหาได้เดือนละเท่าไหร่ ไม่สำคัญเท่าคุณใช้ไปเท่าไหร่ อย่าติดกับดักของ lifestyle inflation หรือเงินเฟ้อจากการใช้ชีวิตหรูขึ้นเรื่อยๆ เช่นจากกาแฟ 50 กลายเป็น 150 จากรถ Eco Car กลายเป็น SUV สุดท้ายหาเยอะแค่ไหนก็ไม่เหลือเก็บสักที จงพอใจในความเรียบง่าย และหยุดแข่งกับใครที่ไม่รู้จักชีวิตคุณเลย จำไว้ว่าความมั่งคั่งคือมีมากกว่าที่ใช้ ไม่ใช่ใช้มากกว่าที่มี และคนที่มีอิสรภาพทางการเงิน ไม่ใช่คนที่ใช้ชีวิตหรูที่สุด แต่คือคนที่มีอิสระเลือกใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการ โดยไม่ต้องพึ่งใคร 7. รู้เป้าหมายชีวิตไม่ใช่แค่เป้าหมายเงิน อย่าลืมว่าเงินเป็นแค่เครื่องมือ ไม่ใช่จุดหมาย ถ้าคุณรู้ว่าอยากมีชีวิตแบบไหน อยากใช้เวลากับใคร หรืออยากทำอะไรได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน คุณจะวางแผนการเงินได้ชัดเจนขึ้น มีแรงเดิน และไม่หลุดทางง่ายๆครับ ลองเขียนเป้าหมาย 3 อย่างของชีวิตคุณออกมา แล้วค่อยดูว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ จึงจะทำให้สิ่งเหล่านั้นเป็นจริง เพราะเมื่อมีภาพฝันชัดเจน การเก็บเงินและลงทุนจะมีความหมายมากขึ้นครับ เงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ถ้าเราวางแผนดีๆ มันสามารถสนับสนุนให้เราใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ครับ 7 ข้อนี้คือกฎการเงินที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมาก ยิ่งคุณเริ่มเร็วกว่าคนอื่น คุณจะถึงเป้าหมายเร็วกว่าคนอื่นเช่นกันครับ อย่ารอให้พร้อมแล้วค่อยเริ่ม เริ่มวันนี้ด้วยสิ่งที่คุณมี แล้วค่อยๆ สะสมผลลัพธ์ทีละนิด และจำไว้ว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณวางแผนชีวิตได้ดีขึ้นเท่านั้นครับ แล้วพบกันใหม่กับลงทุนอะไรดีนะครับ